ย ไปเลย ไปเลย ฝูงนี่หลายปานใดล่ะตา บ่ เขาเจ้าเหมาเป็นคอกเป็นฝูงเลยพี่น้อง พุ้น เชียงใหม่ อันนี้ไปเชียงใหม่ พุ้น เอาไปเป็นฝูงเลย ให้พี่น้องสิพาไปเบิ่งเขาเจ้าเอาหม่องควายขึ้นควาย แต่ว่าไกลแหน่จักหน่อย เท่าไหร่ราคาตัวนี้ 30,000 เนาะ 31,000 หมู่นี่ก็ฝูงหนึ่ง สีเหลืองนี่ไปไส สีเหลืองนี่ เวียดบ่ โอ้ เวียด อันแดงๆ นี่ต้องไปไส สีแดงนี่สงสัยจะไปเชียงใหม่บ่ หรือไปเหนือบ่
ของไอ้ไทยเฮานี่ล่ะ
บ่ ของไทยบ่
ของไทยส่ง
พ่อใหญ่ส่ง โอ้
เรื่องมีเปียก มีเปียก
โอ้ จักบาทละตานี่ 7,000 บ่นี่ โอ้ จ่อยแน่ก็บ่มีราคาเนาะ อ้วนละมีราคาเนาะ ไป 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 ไปขึ้นไป จักบาทละหัวหน้านี่ โอ้ แยกลูกไปแล้ว ขายแม่มันแล้วเนาะ ไปเวียดเด้เนาะ นี่สงสัยไปเวียดพี่น้อง อ้า ควายติดกันบาดนี่ ว่ามันรถติดซื่อๆ เด้ ควายก็ติด <laughs> ควายก็ติดเด้อบาดนี่ อ้าว จราจรเป่าเป่าระบาย ควายติด บ่ว่าแต่รถ ควายก็ติด โอ้ ขายดีพี่น้อง ขายดีเป็นตาหน่าย รถก็หลาย จักดีบ่ดีแล้ว จนควายติดพุ้นละ ไปบ่ได้ เพิ่งเอาโลดพี่น้อง ฝนก็มาเพราะฝนบาดนี่ ฝนเริ่มลงมาแล้วเด้อพี่น้องเด้อ เบิ่งเขาเจ้าเอาควายไปขึ้นรถ รถก็หลาย ควายก็หลายพี่น้อง <laughs> เฮ้ย ควายเบิดแล้วบ่ โอ้ แล้วคนก็ว่าเบิด แล้วคนก็ว่ายังบ่เบิดว่าซั่น โอ้ ตั๋วไว้ติ โอ้ย มันเข้าตำราเขาเจ้าว่าอยู่เด้ นี่พี่น้อง พวกนี้รถเขาเจ้ามาซื้อมาขายกัน ตลาดใหญ่เด้พี่น้อง ตลาดโคกเจริญนี่ เอาหมามาขายก็ได้ขายเพิ่นว่า <laughs> บ่ ลางคนก็ว่าเบิดแล้ว ลางคนก็ว่ายังบ่เบิด ยังหลาย ตั๋วกัน คุณบ่ โอ้ พี่น้อง เบิ่งรถ รถ คุณน่ะ เอาไปขึ้นคันไหนนี่ คันนี้เนาะ เบิ่งรถพี่น้อง บริเวณเขาเจ้ามาขึ้นใต้ห้าง จักหน่อยจักหลาย เขาเจ้ามาซื้อแต่ละมื้อ เบิ่งเอาพี่น้องคุณ เห็นบ่รถคุณ ฝั่งนี้เป็นตับเป็นตับอยู่ แต่ว่าฝนก็มาล่ะพี่น้อง เบิ่งเอารถพี่น้อง ตลาดโคกเจริญเด้พี่น้องนี่ นายห้างเข้าแต่ละมื้อบ่ได้หน่อยเด้ เบิ่งนับเอารถพี่น้องนี่ แม่นเบิดนายห้างแถวนี้ มีแต่นายห้าง ซื้อควายอย่างเดียวฝั่งนี้ งัวบ่ค่อยหลาย แต่ว่าควายเบิ่งเอารถ งัวควายจังหน่อยมันก็เบิดดอกพี่น้อง ลางคนก็ว่าเบิดลางคนก็ว่าหันได้เบิด จักสิเชื่อผู้ใด ฝนมาแล้วพี่น้องฝนมาแล้ว นี่ในห้างแต่ละมือมาขนเอา เพิ่นเปิด2 มื้อเช้าวันอังคาร เช้าวันเสาร์ นี่ผู้ใดอยากมาซื้อก็เข้ามาซื้อหรือผู้ใดอยากมาขายก็เข้ามาขายได้เลยพี่น้องเด้อนี่ เบิ่งเอาโลดนี่อาณาจักรของ ห้อยก็มาหลาย เป็นห้อยเหนือภาคเหนือก็มาพี่น้องพิษณุโลกพะเยา ทางนี้ก็ ห้อยเวียด ฝั่งนี้เป็นเวียดนามพี่น้องนี่ฝั่งนี้เวียดนาม เวียดนามฝั่งนี้เวียดนามเบิดเลยรถพ่วงเวียดนามเบิดนี่ ฝั่งนี้ก็สิอาจจะเป็นเหนือ เป็นเหนือเป็นใต้บ่ฮู้จักมันหลายหลายก็สิ สอบถามบ่ได้พี่น้องพุ่นละแม่นบ่เบิ่งเอาเบิ่งเอาพี่น้อง หม่องจอดรถจอดเรือสะดวกสบาย ตลาดโคกเจริญอำเภอสว่าง จังหวัดสกลนคร ขายดีเป็นตาหน่ายพี่น้องงัวควายเอาเขามาขาย เพิ่นมาเอามา10ได้ขาย20ได้มาสืบตืมขายในตลาด นี่ จักบาทละสองตัวนั่น 30,000เนาะ นี่พี่น้อง ฮะ 30,000เพิ่นว่า จักราคาจริงราคาแท้บ่ <laughs> บ่ โอ้เพิ่นว่า30,000ราคาเนี่ยก็บ่แน่นอนเด้อพี่น้องเด้อมันได้ห้อยมันบ่คือกันได้เรื่องเทียบเพิ่นก็ เพิ่นอ่ำมาแน่หน่อยนึงเพิ่นบ่ได้ตัวดอกเพิ่นอ่ำไว้ซื้อดอก จักบาทละหัวหน้าสองตัวนี่ ฮอด30,000บ่20,000กว่าเกือบฮอด30,000เนาะ บักดอนจักบาทบักดอนนั่น
อีดอนครับ
โอ้ตัวดอนแม่เนาะ ไปเวียดเนาะโอ้แม่บักใหญ่จักบาทนี่แม่ใหญ่ๆนี่
30,000 กว่า
30,000กว่าโอ้พี่น้องแม่บักใหญ่เอาบักเถิกตัวมันตัวแม่ นี่ก็ไปเป็นฝูง พูดอ่ะเบิ่งเอาโลดไหลลุดๆจักบาทละบักเพียงข้ามนี่ 7,000บ่ พูด เบิ่งเอาโลดพี่น้องจักขายดีบ่ดีเบิ่งเอาเด้อ ผู้ใดมีเอาเขามาขายในห้างในห้อยมาหลาย ผู้ใดอยากซื้อเขามาซื้อพี่น้อง ไปทางไหนล่ะป้านี่ ส่งทางไหน ห้อยเวียดบ่หรือคนไทย
ห้อยเปียก
ห้อยเปียกเท่าไหร่ราคานี่แม่ลูกนี่ บ่จักราคาเนาะ แต่ว่าหันได้ขายพี่น้องขายดี ขายดีเป็นตาหน่าย แต่ว่าฝนมาแล้วเด้บาทนี่
ขายคนมันเป็นขายดี
บ่ <laughs> ขายคนดิ โอ้ เอางัวก็ได้ขายคือกัน เอาไปลงใส่ ฮะ เอาลงนี่บ่โอ้ห่างโจ้ แม่ลูกเท่าไหร่นี่ ฮอดเศร้าบ่นี่ โอ้ 26,500 พี่น้อง แม่ลูก ฝนเล็งล่ะพี่น้อง เล็งแล้ว มันจะได้เข้าฮ่มเด้อบาดนี่ มันจะเป็นหวัด โอ้ ไปเวียดนาม เท่าไหร่ละหัวหน้านี่
33,000 ครับ
โอ้ 33,000 ได้ราคาดีบ่นี่ บ่ โอ้ ราคา 33,000 มันโค้งมันใหญ่เนาะ โค้งใหญ่เนาะ 33,000 เป็นควายโค้งพี่น้อง มีราคาที่ควายโค้ง เขาเจ้ากำลังลำเลียงขึ้นรถ นี่ก็แม่ลูก โอ้ ลูกงามๆ แม่ ลูกมัน ไปเวียด ไปเวียดพี่น้อง ส่วนมากก็ห้อยเวียดละซื้อ นี่เห็นบ่ เขาเจ้าขนไปห้องสะบดละ ช่วงนี้มันก็สายแน่ เขาเจ้าขนขึ้นรถ เวียดบ่นี่ อยู่ไทย จักบาทนี่ 7,400 นี่พี่น้อง มันก็ตกดีเป็นตาหน่าย มาทางพี่ นี่
ผ่านเมาน่ะ
บ่ฮอดหมื่นบ่ โอ้ 7,000 บ่ได้บ่ บ่
เท่าใดขาย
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 เวียดวะ
18,500
ฮะ
18,500
เอ้า 18,000 บ่นี่ นึกว่ามัน 8,000 ซื่อๆ โอ้ จักแล้วเนาะ โอ้ 18,000 เด้พี่น้อง ว่ามัน 8,000 ซื่อๆ เด้ เอาขึ้นรถ
ขายจักบาท
เท่าใดขาย เว้าคือเวียดได้ไหมเว้ย เวียดว่าเท่าใดขายเด้
เท่าใดขาย 8,500 ขาย
8,500 ว่าซั่น
ไปว่าเจ้าสิเอาไปเลี้ยงให้หยัง มันตัวใหม่ก็มี
เออ เอาตัวใหม่ไปเลี้ยง เอาตัวดีกว่านี้ติ
ผมนี่ไปเลี้ยงเอา
นับเอาเงินเดี๋ยว ขาดอย่างเดียว
บ่เคยขาดบ่ เอาเพิ่นต่อย ขายเพิ่น
ผมทำพี่กล้วยไหม
18 ว่าซั่น เพิ่นก็เจ้าต่อกันแล้วอยู่